เป็นสุขเป็นสุขเถิด <laughs> นี่คือแผ่เมตตาเพราะเรามีเราก็ให้ได้
ก่อนที่จะไปถึงท่านอาจารย์อาจงนะครับ ขอ ท่านทั้งสองท่านเนี่ยพูดและสะกิดใจผม ท่านคงจำได้ครับว่าบารมี10มีอะไรบ้างในทางพุทธศาสนา ท่านใดว่าได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์สนองท่านจะแจกหนังสือหนึ่งชุดนะครับ นะ ท่านลองพูดทีครับได้ไหมฮะ1ทาน2 3 4ปัญญา5วิริยะ6ขันติ7สัจจะ8 9เมตตา10อุเบกขา ท่านรู้ไหมครับว่าใน9ทั้งหมด10ข้อเนี่ยข้อไหนสำคัญที่สุดครับ ข้อไหนครับ เมตตา เพราะนี่ผมเพิ่งมาคิดตกนะครับ เพราะว่าเคยตั้งปัญหาถามนิสิตแล้วผมเองก็มาค้นหาคำตอบว่าเอ๊ะอะไรสำคัญที่สุดใน10ข้อเนี่ย เมื่อก่อนก็เคยคิดว่าทานอะไรต่างแต่ณบัดนี้สรุปแล้วว่าเมตตาสำคัญที่สุด เพราะเมตตาคือความรักความปรารถนาดีมันจึงออกมาเป็นทานคือการให้ เพราะมีเมตตามันจะออกมาเป็นศีล คือการสำรวมระวัง นะครับในการรักษาชีวิตคนไม่เบียดเบียนเขา เพราะเมตตามันจะออกมาจึงเนกขัมมะออกจากกาม ไม่ไปแย่งกับใคร เมตตามาจึงมาเป็นอธิษฐานออกมาเป็นอธิษฐานคือความแน่วแน่ความมั่นคง เพราะเมตตามาจะออกมาเป็นสัจจะความจริงใจอย่างที่อาจารย์ท่านพูดว่าปากกับใจต้องตรงกันเขาคิดอย่างไรพูดอย่างไรต้องทำอย่างนั้น เมตตาจะออกมาเป็นอะไรครับ อุเบกขาใช่ไหม คือความปล่อยวางคือหมายความว่าเมื่อทำอะไรให้ใครแล้ว ต้องไม่คิดถึงเพื่อตัวเอง มุ่งประโยชน์สุขให้แก่คนอื่นความโกรธแค้นจะได้ไม่มี ทีนี้เมื่อมาถึงตรงนี้ผมก็กลับมาที่อาจารย์อาพงศ์นะครับว่าที่ผมตั้งประเด็นเรียนถามอาจารย์เมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าเมื่อทำอะไรไม่ต้องคิดแผ่เมตตาให้ตัวเอง นะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นการแผ่เพื่อให้ตัวเองมีความสุขเพื่อจะได้ไปทำประโยชน์แก่คนอื่นเนี่ยอันนี้ผิดนะครับอาจารย์ครับขอความกรุณาอาจารย์ครับเชิญ
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่ เจตนาของเราครับ เจตนานั้นสำคัญมาก เราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเผื่อ เจตนาของเราคือเพื่อส่วนรวมเพื่อคนอื่น ก็จะถือว่าไม่ผิด อย่างเช่น เราดูแลร่างกายของเราให้มีสุขภาพดีแข็งแรง ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เพราะเรารู้ดีว่าถ้าเกิดเราป่วยเราไม่สบายสุขภาพไม่ดีเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเราดูแลตัวเราเองเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นสำคัญตรงนั้นเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นครับ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา ทำอะไรก็แล้วแต่ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นถึงแม้ขั้นตอนในตอนแรกๆก็คือ ทำให้ตัวเอง แต่ในที่สุดก็เพื่อผู้อื่นนั้น ก็จะถือว่าเรามีเจตนาที่ถูกต้อง นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันเกือบจะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาคิดถึงตัวเราเอง การแผ่เมตตาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องแผ่ให้ตัวเองก็ได้ เพราะผมบอกแล้วว่าเมื่อเราแผ่เมตตาให้คนอื่นเราแผ่เมตตาให้ตัวเองอยู่แล้วมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เราแผ่เมตตาให้คนอื่นเราหวังที่จะให้คนอื่นมีความสุขแต่ปรากฏว่าเราเองก็มีความสุข มันได้กับตัวเราเองด้วยโดยอัตโนมัติแต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เรา ปรารถนาจริงๆเราปรารถนาที่จะให้คนอื่นเขามีความสุขแต่ผลพลอยได้ก็คือเราเองกลับมีความสงบ มีความสุขมาก เมื่อเราทำสิ่งเหล่านั้น ที่โรงเรียนนะครับที่ผมเป็นผู้บริหารอยู่โรงเรียนสัตยาไสยที่จังหวัดลพบุรี เราก็มีสัตว์ ที่อันตรายมากๆเยอะแยะ มีงูจงอาง มีงูสารพัดอย่างนะครับที่มีพิษ เรามีแมลงป่องเยอะตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ ที่ เป็นอันตรายต่อเด็กของเรา แต่ผมสอนเด็กของเราให้แผ่เมตตาอย่างเดียว นะฮะอย่าไปวิตกกังวลอะไร เราต้องมีเมตตา นะฮะเมื่อเรามีเมตตาเนี่ยก็ปรากฏว่า เด็กของเรา ไม่เคยโดนสัตว์ร้ายในโรงเรียนทำร้ายอะไรเลย และสัตว์จริงๆมันก็ไม่ร้ายอะไรหรอกครับ ถ้าเกิดเราเมตตาต่อเขา เขาก็เฉยๆวันก่อนผมกำลังเดินอยู่นะครับ มันก็มีงูจงอาง นะฮะ เดินข้ามทางที่ผมกำลังเดินอยู่ ผมก็แผ่เมตตาให้มัน นะแล้วมันก็เฉยมันก็ คลานผ่านไปเฉยๆ นะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่าง มีเมตตาต่อกัน เราไม่ต้องไปคิดร้ายอะไรต่อกันนะครับ นี่แหละครับ ในชีวิตของผมเองเนี่ยนะครับ ผมก็ฝึกตั้งแต่อายุ15เป็นช่วงที่ชีวิตของผมเกิดการเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับเป็นเด็กเกเร ผมไม่ได้ต้องการเป็นนักมวยแล้วครับแต่ผมก็ได้เป็นนักมวย
อ๋อ
โดยอัตโนมัติ
ครับครับ
เพราะว่า โดนเพื่อนแกล้งเยอะผมไปอยู่ต่างประเทศครับในประเทศฝรั่งเศส ก็โดนเด็กฝรั่งเศสแกล้งเรา ผมก็เลยต่อยเขา นะฮะแล้วก็ชนะเขาด้วย เพราะว่า ใช้มวยไทยสู้กับเด็กฝรั่งเด็กฝรั่งใช้มวยไทยไม่เป็นนะฮะ เพราะฉะนั้นเตะเขาไปเดี๋ยวเดียวเขาก็ยอมแพ้แล้ว แล้วผมก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นเด็กเกเรไปเรื่อยๆเรียนหนังสือก็ไม่เก่ง แต่พออายุ15ครับ ชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ผมหันมาฝึกสมาธิ นะฮะ ไม่มีใครมาสอนเพราะอยู่ในต่างประเทศ นะฮะแต่เมื่อฝึกสมาธิจิตใจก็สงบ นะฮะพอจิตใจสงบ เราก็เลิกต่อยคนอื่นมันก็แค่นั้น เพราะว่าเราไม่โกรธเขาละ นะฮะ พอคนด่าเราว่าเรา มันคืออะไรเราต้องมาพิจารณาในแง่ของวิทยาศาสตร์ เขาด่าเรา มันมีเสียงเข้ามาในหูของเราเสียงมันคืออะไร เสียงคือการสั่นสะเทือนของอากาศ พอผมรู้แค่นั้นผมก็หัวเราะแล้ว พอใครด่าผมผมก็บอกมันเป็นแค่การสั่นสะเทือนของอากาศเท่านั้น มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเจ็บปวดทรมานได้เลย นะฮะเพราะฉะนั้นเราไปโกรธเขาทำไม ก็เลยเลิกโกรธครับ ใครมาด่าผมแผ่เมตตาให้ แล้วผมขอบคุณเขาด้วยซ้ำไปในใจนะครับเพราะอะไร เพราะว่าเขาทำคุณประโยชน์ให้กับเรา คนมาด่าเราเนี่ยนะครับโอ้โหเราโชคดีมาก เรามีโอกาสที่จะฝึกจิตใจของเรา เรามีโอกาสที่จะเอาชนะตัวเองเมื่อเขามาด่าเราเนี่ยเราไม่โกรธนี่คือการเอาชนะตัวเอง นะเรามีโอกาสที่จะฝึกจิตใจของตัวเองเพราะฉะนั้นเขาเป็นครูของเรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยถือว่าเป็นครูของเรา เราได้เรียนรู้เรามีโอกาสได้ฝึกปฏิบัติจากของจริง เรามีโอกาสที่จะแผ่เมตตาได้จริงๆกับคนที่เขาโกรธเรา แล้วเราไม่โกรธ นะฮะ แต่เราก็สงสารเขานะครับตรงที่ว่าเขามีความทุกข์ทรมาน เพราะเขาด่าเราเขาโกรธเราเนี่ยแสดงว่าเขามีความทุกข์เพราะฉะนั้นเราจะไปเสริมความทุกข์ให้กับเขาอีกได้ยังไงโดยการไปด่าเขา หรือไปตีเขา ผมเลยใช้แผ่เมตตาอย่างเดียวครับ เพราะว่า เราต้องมีเมตตากับคนที่เขามีความทุกข์ นะฮะแล้วจริงๆเขาเป็นครูของเราที่ช่วยสอนเรานะฮะมันมีประโยชน์มาก และพอเราฝึกอย่างนี้ตั้งแต่อายุ15นะครับ ชีวิตก็เปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นไม่ว่าจะทำอะไร เมื่อเราใช้เมตตาตลอดเวลานะครับชีวิตนั้นแปลกมากครับกลายเป็นชีวิตที่ประสบความ